Thai Smile Bus ผู้นำธุรกิจขนส่งมวลชนพลังงานสะอาด ให้บริการรถเมล์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เส้นทาง ทั่วกรุงเทพและปริมณฑล ครอบคลุมพื้นที่ ห้า จังหวัด จากปณิธานความตั้งใจของคุณกุลพรพัฒน์ วงศ์มาจารพิญญา ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ที่มุ่งมั่นยกระดับการให้บริการรถเมล์ของคนไทย ให้มีคุณภาพทัดเทียมต่างประเทศ พลิกโฉมภาพจำรถเมล์เก่าควันดำ สู่การเป็นรถ อี วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยรถทุกคันได้รับการติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี จำนวน หก จุดรอบคัน พร้อมด้วยระบบความปลอดภัยอัจฉริยะ เอ ดาส และระบบ ดี เอส เอ็ม ตรวจจับแจ้งเตือนพฤติกรรมการขับรถ รวมถึงระบบ เอ็ม ดี วี อาร์ ที่บันทึกข้อมูลความปลอดภัย เพื่อให้เกิดความมั่นใจในทุกเส้นทางของผู้โดยสาร และยังมีระบบ Passenger Counter เก็บสถิติการขึ้นลงของผู้โดยสาร เพื่อนำมาพัฒนาการให้บริการร่วมกับระบบ Fleet Management นอกจากนี้ยังได้พัฒนาแอปพลิเคชัน ที เอส บี Go Plus คู่หูผู้เดินทาง ช่วยให้การขึ้นรถเมล์สะดวกง่ายและมั่นใจ สามารถเช็คเวลารถเมล์ที่กำลังจะเข้าป้าย ค้นหาแนะนำสายรถเมล์ที่พาคุณไปถึงทุกจุดหมายปลายทาง หรือเช็คประวัติย้อนหลังการเดินทาง ได้ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชัน ไปจนถึงการอัปเดตยอดเงินในบัตร HOP Card ผ่าน เอ็น เอฟ ซี นอกจากนี้ ที เอส บี ยังได้พัฒนาโครงข่ายระบบขนส่งสาธารณะ ด้วยการขยายบริการเชื่อมจากล้อสู่เรือ กับเรือโดยสารพลังงานไฟฟ้าไทยสมายโบ๊ท เรือคาตามารันสองท้องช่วยให้การสัญจรบนผิวน้ำมีความเสถียรมากยิ่งขึ้น พร้อมกับเทคโนโลยีความปลอดภัยอย่างเต็มรูปแบบ ให้บริการ สาม เส้นทางลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อให้ผู้โดยสารได้รับความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง โดย ที เอส บี เชื่อมต่อโครงข่ายการเดินทางทั้งสองรูปแบบอย่างไร้รอยต่อ ด้วยบัตรโดยสาร Electronics HOP Card ที่สามารถใช้ชำระค่าบริการได้ทั้งรถเมล์และเรือไฟฟ้า มาพร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้ม Daily Max Fare เดินทางด้วยรถเมล์ไฟฟ้าจ่ายค่าโดยสารตามจริง เริ่มต้นแค่ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า แต่หากเดินทางบ่อยก็คิดค่าโดยสารสูงสุดไม่เกิน สี่สิบ บาทตลอดวัน หากเดินทางจากรถต่อเรือก็จ่ายเบาๆไม่เกิน ห้าสิบ บาทเท่านั้น โดยผู้โดยสารทุกท่านสามารถเติมเงินเข้าบัตร HOP Card ได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน ที เอส บี Go Plus เพียงเลือกเมนูเติมเงินและจำนวนเงินที่ต้องการ การพัฒนาระบบขนส่งมวลชนของ Thai Smile Bus มุ่งมั่นยกระดับการเดินทางของคนไทยควบคู่กับการรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน Thai Smile Bus เดินทางด้วยรอยยิ้มใส่ใจสิ่งแวดล้อม Thai Smile Bus